โอ้โหดราม่ากันจอมพลังปะทะสสไอซ์รักชนกกำลังเดือดเลยครับพี่น้อง แต่ผมไปอ่านคอมเมนต์บางคนบอกว่าสสคนนี้ทำอะไรเพื่อบ้านเมืองบ้างวะเนี่ย เอ้า อ่านแล้วกูจะบ้า นี่พวกพี่อยู่เมตาเวิร์สคนละใบกับผมหรือเปล่าครับเนี่ยสสไอซ์รักชนกไม่ได้แค่โพสต์สวยๆเหมือนหน้าเธอเฉยๆนะครับ เธอขยี้เรื่องประกันสังคมมาเต็มๆ ทั้งสูตรบำนาญใหม่ที่รับปากเลยว่าไม่มีใครเสียผลประโยชน์ เธอยังเปิดโปงการใช้งบกว่าหมื่นล้าน ทั้งซื้ออาคารสุดหรูสกายไนน์ทั้งการบริหารงบของกองทุนประกันสังคม จนทำให้ถูกฟ้อง ซึ่งถ้าเธอไม่ขุดเรื่องนี้อาจจะเงียบเหมือนรัฐบาลไม่พูดเรื่องกัมพูชาในตอนนี้เดียพูดตรงๆนะ นี่มันไม่ใช่ผลงานเพื่อช่วยยับยั้งการใช้เงินก้อนใหญ่ของประเทศแบบมั่วซั่วเลยครับ แต่คอมเมนต์บางท่านนี่คือ โอ้โห หลับหูหลับตาพิมพ์ซะ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุณกันแย่นะครับ เพราะเรื่องที่เขาทำเพื่อประชาชนแล้วมันก็ดี เช่นเรื่องทำบังเกอร์ ซื้อโดรนทำอาหารให้ทหาร แต่เฮ้ย เรื่องรถขี้กับเรื่องซาวผีนี่มันอะไรกันครับ ถามจริงทำแล้วได้อะไรนอกจากช่วยให้คอนเทนต์ในโลกโซเชียลมันสนุกเพราะความสะใจเฉยๆ จะรักใครชอบใครมันไม่ผิดหรอกครับ แต่เวลาจะด่าใครหาข้อมูลกันมั่ง อย่าหลับหูหลับตาด่าเพราะอคติ ดูแต่คลิปสั้นฟังข้อมูลไม่รอบด้าน คงเพราะแบบนี้ละมั้งครับ ที่นักการเมืองเฮงซวยเลยหลอกได้ทุกสมัยจบข่าว